เทอร่ารุ่น E ค่ะ เครื่อง 2.3 190 แรงม้า ยางเป็นยางบิดสโตน ขนาดยาง 255/60 R18 ภายในคันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ มีหน้าจอขนาด 7 นิ้ว แถว 2 ก็จะมีช่องแอร์นะคะ แถว 2 ก็พับได้ เบาะเป็นเบาะผ้า เบาะแถว 2 นะคะ ก็พับได้เป็น 40 และ 60 ด้านท้าย ตรงนี้นะคะจะเป็นเบาะแถว 3 ตัวนี้ก็สามารถพับได้ราบเรียบเลย